ยึดบันดาลได้ปลอได้
พอวันนั้นใจผมป่าเรียนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับ
อ่า อืม
ว่าเป็นรูปจ้าของแผ่นดินเลยเรียนนี่คือว่าพระธุดงค์ง่ายผมมา
อ่า อ่า กับ
ซึ่งอาผมว่าทุกสิ่งอย่างในประเทศไทยนี้ไม่มีอะไรเยอะว่าพระเจ้าแผ่นดินเรา
อืม กับ
พอแกเป็นผู้ที่ทุกข์กับผม
กับ
ซึ่งผมเลยเลยทำพิธีโก้จะแกแล้วก็โก้จะจะที่จะทาง
อ่ากับ
ก็เลยบันดาลบันดาลให้ได้พบเลยครับ
อ่า กับกับ
ความเชื่อความเชื่อที่ผมเรียนรู้มา
อืม กับ
คือวิธีการโค้เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องใจหมายโค้กับเส้นได้
อืม ครับหมายความได้
คือก็อย่าเป็นเคล็ด
อืม
คือเคล็ดอันคือก็อย่าข้อได้ข้อได้คือข้อได้ก็จะให้
อืม อืม
คือเป็นเรื่องคือก็ว่าข้อได้คือคนโบราณก็เล่นกว่านั้น
อ่า ขัดจับ
ซึ่งพอทำมาแล้วครับคือเขาเขาก็เปิดให้ทันทีก็ได้พบไม่ได้ห้านาทีไม่พบ
ทำพิธีแล้ว เพื่อนาย หมายนั้นก็เดี๋ยวปลัดเลยชีหมาซบเลยใช่ไหม
มันจีตรงมากว้างเท่าติดอยู่ว่าทบอยู่เลย
อ่า เมื่อกี้เราได้กลิ่นใช่ไหมเดี๋ยว
พอกินจะพอช่วงผมทำพิธีกันช่วงกัดก็เจ้าที่เจ้าทางก็จะมีกินอยู่ตรงตรงกลาง
อืม
พอตรงกลางแล้วก็ไม้ปลัดตึงจีมาเลยตาม
ครับ
แล้วก็เราเดินตรงมาเลย
ครับ ครับ